สำนักข่าวไทยชัยโย
เมื่อวันอังคารที่ 25 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา บริษัท P5Group จำกัด โดยคุณภาวัฒน์โตกะคุณะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ได้ร่วมเข้ารับรางวัลในงาน Second Cash Award เป็นโครงการค้นหา SME ที่น่าสนใจ น่าลงทุน และต่อยอดแบรนด์ให้กับคนที่สนใจอยากสร้างรายได้เสริมทางที่ 2 ทางบริษัท P5Group จำกัด ได้ส่งผลิตภัณฑ์ P-Vibe เพื่อเข้าร่วมโครงการ และได้รับรางวัล Second Cash Award Most Recommend SME Brand for Investment Top 20 เพื่อยืนยันและการันตีว่า P-Vibe เป็นแบรนด์ที่ดีและน่าลงทุน รวมถึงการได้รับการไว้วางใจเมื่อคุณอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับแบรนด์เรา
ต้องดูแลให้ถึงรากผม พวกเราทุ่มเทสร้างนวัตกรรม P-Vibe Solution ที่ดูแลลึกถึงรากผม
สำหรับท่านที่กำลังสนใจมองหารายได้เสริมทางที่ 2 มองหาสัญลักษณ์นี้ที่ secondcash.co แล้วเลือก P-Vibe เป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมความมั่นใจในตัวคุณ และสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว รับชมข้อมูลดีๆของแบรนด์ P-Vibe ได้ที่เว็บไซต์ secondcash.co/pvibe.
สำนักข่าวไทยชัยโย